วันนี้ว่างมาใส่ปุ๋ยกระชายในสวนปาล์มค่ะ ใส่ ใส่ปุ๋ยแล้วก็เอาขี้วัวทับไว้ ปุ๋ยมันจะได้ไม่ไหลหนี และจะอยู่ได้นานนะคะ ใส่ไว้ก็อยู่ได้ประมาณสองเดือน แต่กระชายเนี่ยปลูกง่ายค่ะ เราปลูกไว้ในสวนปาล์ม ใส่ปุ๋ยแค่สามรอบ ตอนแรก ใส่ตอนรองก้นหลุม ใส่ขี้ควายไป หนึ่งขัน หนึ่งขันนี้นะคะ แล้วก็เอาปุ๋ยโรยทับไปทีนึง แล้วก็ดินกลบไว้ เอากระชายปลูก แล้วก็อีกสัก สองเดือนสามเดือนก็มาใส่ปุ๋ยอีกรอบนึง คือรอบนี้ รอบที่สาม แล้วอีกสักพักเดี๋ยวเราจะ ขุดหัวได้แล้วค่ะ ดูค่ะ กระชายงามงาม